สันดาน
ทำไมด่าครูเรื่องอะไร
ก็ครูไม่ให้ตังค์ผมอะครับ
เธอร้องครูเป่า ไอ้ครับมาเนี่ย นี่มันต้องอุดหมดทุกรูป่ะ
อุดหมด
และอีก3รูอ่ะ
ไอ้สามรูนี่ไว้แอบดู
อีนี่ก็แรดนะตัวนิดเดียวรูเพียบใช่นะ เธอร้องครูเป่า
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยา เธอช่วยป้า ขายสบู่กลับมากรุงเทพชมตรูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ด ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรี คนดีไปขายปลาดุก ไปอยู่อุดรขายที่นอนและขายฟูก ร่ำรวยจากขายปลาดุกเธอเลยฟลุกขายข้าวคลุกกะปิ ไปอยู่ละนอง
ไอ้ทิศพอเถอะพอเถอะไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้จอ จอร์จแกเศร้าเหรอ
หิวข้าวมันไก่ โอ้ย
ไป เป่า
ใครเป่า
พี่อะ
ฉันแพ้แกตั้งแต่ท่อนแรกแล้ว
ไม่
ไอ้นักร้องหน้าด่านข้าวคุกกะปิมันก็เอื้อน